สวัสดีครับ หลังจากที่เปิดตัวกันไปแล้วนะครับ กับเครื่อง Flashforge Photo LCD นะครับ ตอนนี้ก็เลยตามมาติดๆเลยครับ เอาใจสายเรซินเลยครับผมกับเครื่องอบ UV นะครับ Curing Box FC3 นะครับ เครื่องนี้นะครับ ดีไซน์สีดำสนิทเลยนะครับ แล้วก็แข็งแรงมากๆครับ เห็นไหมครับจากที่ผมเคาะให้ดูนะฮะเครื่องเนี่ยก็มีน้ำหนักไม่ได้เลยครับผมเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะลองยกให้ดูนะครับ ผู้ชายตัวใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เกือบ10 กิโลครับผม
จากดูจากภายนอกนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีสวิตช์ที่สามารถปิดแล้วก็เปิดได้นะครับ ตอนนี้ปิดอยู่นะครับผมสังเกตจากหน้าเครื่องนะครับ จะไม่มีไฟขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเปิดนะครับ พอเปิดออกมาก็จะมีโลโก้ Flashforge ขึ้นมานะครับ แล้วค่าอุณหภูมิที่เราเคยตั้งเอาไว้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เรามาเริ่มกันที่ฝาเครื่องก่อนนะครับผมตัวนี้ดีไซน์เครื่องจะเป็นฝาเปิดนะครับ จะมีแม่เหล็กอยู่ 3 ตัวนะครับ ที่คอยดูดฝาเครื่องเพื่อปิดเปิดเครื่องนะครับผม และจะมีแผ่นรองอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันแสง UV ลอดผ่านนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ป้องกันได้ดีทีเดียวครับผม แล้วต่อมาครับด้านในครับผม ตัวนี้จะมีแสง UV ทั้งหมด 30 หลอดนะครับ มี 6 หลอดที่อยู่ด้านใต้นะครับ และด้านบนอีก 24 หลอดนะครับ รวมเป็น 30 หลอดนะครับ และแผ่นตัวนี้เป็นแผ่นฐานรองครับผม ฐานรองแบบอลูมิเนียมครับ ฐานตัวนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งแผ่นเลยเนาะ บางเจ้าเขาก็จะมีอลูมิเนียมแล้วก็มีพลาสติกอยู่ด้วยนะครับ อันนี้เราใช้มือเดียวในการเก็บได้ครับ มือเดียวจบเสร็จเลย และก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ ตัวนี้สามารถอบทั้งชิ้นเดียวแบบใหญ่ๆไปเลยชิ้นนี้มันก็ได้ครับผม หรือจะอบหลายๆชิ้นก็ยังได้ครับผมเอาทีเดียวหลายๆชิ้นก็ได้ เจ้าตัวนี้นะครับการใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับผม 4 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกคือส่วนที่กด start นะครับ ที่นิ้วจิ้มให้ดูนะครับ แล้วส่วนที่ 2 ก็คืออุณหภูมิ temp set นะครับผม temp set มีอะไรบ้าง ก็จะมีแค่ตัวเดียวครับ ก็คือการตั้งค่าอุณหภูมิครับ อุณหภูมิจะเริ่มต้นตั้งแต่ที่ 35 ไปสุดอยู่ที่ 60 นะครับ และ time set สามารถตั้งได้ตั้งแต่ 0 แล้วก็เวลาสูงสุดนะครับ ในที่นี้ก็อยู่ที่ 300 ครับผม เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ นี่นะครับ พอถึง 300 ปุ๊บ ตัวการหมุนของเขาก็ยังหมุนได้อยู่นะครับ แต่ว่าตัวเลขเขาจะไม่ขึ้นแล้วครับผม ส่วนเรื่องระบบการใช้งานนะครับผมของเครื่องนี้นะครับ ก็จะมี 2 โหมดหลักๆนะ ก็คือโหมด Normal และโหมด Strong นะครับ โหมด Normal ใช้สำหรับ เรซินทั่วไปนะครับ ซึ่งเป็นเกรดทั่วไป หรือเรียกง่ายๆว่า Standard Resin นะครับ ส่วน Strong เป็นโหมดสำหรับเรซินเป็นเกรดอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งตัว UV นะครับจะปล่อยแสงที่เข้มข้นกว่าโหมด Normal นะครับผม